넌 내 옆에 있는 지금 이 순간에 shoot.
สวัสดีค่ะ
ตื่นเต้นมาก
ขนลุกแล้วอะ
เออขนลุกจริง
วันนี้พวกเราจะมา react เพลงของพี่อูจีค่ะ
ชื่อเพลงว่า
Ruby ไปดูกันเลยค่ะทุกคน
ลืม
ขนลุกแล้ว
เออกูไม่พอ
กูร้องไห้อ่ะ โอ้ โอ้ อยากปิดไฟแล้วเนี่ย
Red light, ready to red light, shine light,
เป็นเพลงเรามากเลยว่ะ
ไม่ได้คาดหวังเป็นอย่างนั้น
กัน
ไม่ที่แกบอก
ขนลุก
ความหมายก็ดี นี่ห่าเลยเอ่ย
เชี่ย
มึงขนลุกจริงๆอ่ะ
เออเหมือนทุกคนรู้ว่ากูเป็นกูเป็นอูจีใช่ป่ะแล้วกูแบบเป็นอูจีที่แบบ มันคือความอูจีอ่ะที่ไม่มีความแบบเด็กน้อยเลยแบบไม่มีความเป็นลูกเลยมึงเข้าใจปะ
แล้วคือ ไม่คือเมื่อเช้าอ่ะกูอะแปลข่าว ของพี่อูจีที่ให้
เลยอะ
ขนลุกจริงมีขนลุกไม่หยุดเลย
สัมภาษณ์ แล้วเขาก็ถามว่าแบบคาดหวังยังไงให้คนฟังเพลงนี้เรารู้สึกยังไงใช่ไหมพี่แกบอกว่าฟังแล้วต้องรู้ว่าเป็นอูจีอ่ะ
เออ
อุ้ยแต่
เชี่ยมึงแต่แบบ
คือแบบ
เอาตัวกูกูค่อนข้างที่จะแบบชอบ
ขนลุกจริง
เอ็ม วี มันนะคือแบบ
จริง
เอ็ม วี แม่งแบบทั้งมุมทั้งอะไรที่แบบมันส่งส่งอูจีมากอะ
เฮ้ยมันมันดีมากอ่ะ
แล้วช็อต lead กีตาร์คือแบบ
โอ้โห
the best อะมึง
ช็อตที่มีเลเซอร์ยิงอะ
เลเซอร์ยิงที่เพชรอะใช่ปะคือกูมาเก็บกิมมิกว่าคือ lead กีตาร์พอแต่คือมึงต้องมีความเป็นเพชรแววเป็น ruby ในนั้นอะ
เออใช่ใช่
แบบว่าทุกชุดของพี่แกก็คือแบบ
ปัง
คือขัดผิวมาก
มา ก ชุดแดงคือ
เฮ้ยอยาก
อย่างเงี้ย
มึงกลับ
ทุกคนตั้งพร้อมหนึ่งสองสาม
ใครยังไม่ดูต้องรีบไปดูเดี๋ยวนี้ทันที
อันนี้คือช็อกอยู่นะยังช็อกอยู่เลย
เออมันเอาตรงตอนแต่งนั่งอยู่เลยอะ
คือนั่งดูกันว่า เอ็ม วี มันแบบหมายถึงอะไรใช่ปะแล้วตะกี้เหมือนวีก็บอกว่าเออแบบความหมายมันคือประมาณว่าต่อให้มีแบบ
เออเออ
ผมโดนหัวจะหัวโดนหัวใจคือโดนหัวใจแล้วอะ
เขาเรียกนะ โดนขโมยหัวใจไปแล้วฉันก็ I don't give up
อ่ะเออเออ
เออก็คือไม่สนใจหรอกช่างมันเถอะแล้วพี่ก็มาพูดถึงแบบเรื่องผู้หญิงเรื่องอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะที่ลายล้อมต่างๆก็เลยคิดว่ารู้แล้วคือใน
ใช่ใช่
เอ็ม วี อ่ะผู้หญิงไม่มีสีปากสักคน
เอ้ย
เออแต่แต่ว่า
โอ๊ยคนลุก
แล้วแล้วประเด็นคือในในในเนื้อเพลงอะมันมีคำว่านี่นะ Ruby Lips
ใช่ก็คือประมาณว่าเราเธออ่ะก็มาประทับแบบปากสีแดงให้กับฉันแล้ว
สีแดงกับฉัน
เออ
เท่ากับว่าคือตอนเนี้ยพี่อูจีก็เลยแต่งคนลุกพี่อูจีก็เลยใส่ชุดสีแดงคนเดียว
เออ
แดง
แล้วตรงนั้นไม่มีใครทาปากเลยแล้วก็มีแต่ตา
เพราะว่ามัน เพราะว่าลูกไอ
ใช่
ไอที่ชุดที่พี่อูจีใส่เป็นสีแดงแล้วคือ ผู้หญิงอ่ะคือเป็นคล้ายๆขาวดำ
ขาวดำ
ขาวดำ
เออ
ไอ้โดย
รอบที่สาม คือมาดูอีกรอบนึง
คือมันขายไปไหนแล้วอะ
แล้วคือว่า รอบแรกคือในช่วงต้นน่ะ
อืม อืม
ที่บอกไปก็คือที่อธิบายไปว่าเรื่องแบบสีแดงอยู่บนตัวพี่อูจีใช่ปะ
อ่า
แล้วผู้หญิงไม่มีอะไรที่เป็นสีแดงเลย
ใช่ใช่ใช่
เป็นสี
แล้วเสร็จแล้วสักพักนึงอะเนื้อเพลงมันเริ่มเป็นประมาณว่าแบบว่า she got the ruby ก็คือเหมือนว่า
หลังคำนั้นอะหลังประโยคนั้นอะ
หลังหลังเออหลังประโยคนั้นปุ๊บอะ ขนลุกอีกแล้วผู้หญิงอะก็เหมือนได้พลังสีแดงไปแทนพี่อูจีก็แต่งตัวขาวดำแทน
ใช่
ใช่เพราะว่ามันมีฉากหนึ่งที่เดินเดินเดินมันสี่เหลี่ยมอันเดิมใช่ป่ะแล้วผู้หญิงใส่สูทแดงทุกคน
ทุก
อ่า
แล้วก็
คน
ปากแดงมาก
อุจิอะไปอยู่ในห้องห้องเล็กๆอันหนึ่งที่เป็นสีขาวดำไปเลยอะ
ขาวใช่ใช่แล้วปากแดงมากจริงทุกคนปากแดงมาก
ปากแดงมาก แบบคือมันคือตอนแรกที่ดู เอ็ม วี ครั้งแรกที่แบบ react ไปก็คือแบบว่าแค่ดู เอ็ม วี อะ
ใช่ใช่ใช่
กูดูพี่ยูจี
เออ
กูดูแค่พี่ยูจี
สารภาพเลยตอนแรกคุยแบบไม่เข้าใจ เอ็ม วี เท่าไหร่วะแล้วพอมาดูอีกไม่รู้เดาถูกเดาผิดนะ
เออใช่วันนี้พูด ไม่เอออันนี้คือ
วิเคราะห์ด้วยแบบ
แบบ
สมองสามคนทวนเนาะ ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นประมาณนี้
เออ แต่ว่าใครคิดว่าแบบเออ เอ็ม วี เป็นไงก็สามารถมาคอมเมนต์ได้ว่า
พิมพ์กันมาได้เลย
เอ้ยมันอาจจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าคะหรืออาจจะเป็นเออหรื่อจะคิดแบบกันเดียวกันหรือเปล่าคะอะไรอย่างงี้ก็ลองบอก
ใช ใช่แต่เอาเป็นว่าเพลงดีมากอย่าลืมไป stream กันนะคะไปสิละ
เพลงจริง
กูกูอยากวิ่งไปหาเขาแล้วก็
กูเป็นอูจี
เก่งมากอย่างเงี้ย
ผมผมเพื่อนผมเพื่อนผมเพื่อน
กูอยากบอกเขาว่าเขาเก่งมากเขา
เขาเก่งปรบมือ ใครที่ยังไม่ดูก็ขอให้ไปดูนะคะทุกคนดีทั้งแบบทั้งเพลงทั้ง
ใช่ค่ะทุกคน เอ็ม วี
M V ดีทั้งพี่อูจีเอง
ชอบเดี๋ยวดูกัน
แล้วคือเขาคุมโทนมากเลยอะ Ruby คือแบบสีแดงอะไรอย่างงี้ใช่ปะในนั้นก็คือมีแต่สีแดงคนที่ถ่ายใช่ขาวแดงดำไม่หลุดโทนเลย
ใช่ใช่ ขาวแดงดำเออขาวแดงดำ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับ React เพลงของพี่ Mixtape ของพี่อูจินนะคะ Ruby นั่นเองกำลังคนไหนที่ยังไม่ดูก็อย่าลืมไปดูกันนะคะ คือพวกเราสามคนก็ยังตึ้งยังแบบ
ตื่นเต้นอยู่
ยังงงงยัง
คือสัมผัสได้เลยว่าทุกคนอะเป็นแบบว่าใจแบบอย่างเงี้ย
เลิกลากแล้วอ่ะแบบไม่ไหวแล้ว แต่ว่าเพลงดีมากทุกคนอย่าลืมไปฟังแล้วก็ช่วยกัน stream เพลงพี่แกเยอะๆใน Spotify SoundCloud พี่แกก็ลงไว้นะคะ
ใช่
ก็ไปฟังกันเยอะๆนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะบ๊ายบายไปดูต่อก่อนอีกรอบอ่ะขอดูอีกรอบ